สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องครัวคุณขันจะพามาทำน้ำยากะทิปลานิลนะคะ นี่น้ำข้นๆแบบนี้เลยค่ะ สูตรและวิธีการทำเดี๋ยวขันจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ นี่เราก็จะมาต้มก่อนนะคะ ปรุงน้ำ น้ำซุปอย่าอย่าทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกันกับเครื่องผัดของเราใครที่ไม่ชอบทานปลาร้าก็ใช้น้ำปลาแทนได้นะคะเราจะมาตำเครื่องแกงเราก่อนนะคะ พอตำเครื่องแกงเสร็จเราก็จะเอาเนื้อปลาลงไปตำด้วยกันให้ละเอียด ใครมีเครื่องปั่นก็เอาไปปั่นรวมกันได้เลยนะคะ ง่ายดี ขั้นตอนมาถึงตำพริกแกงกับปลาเสร็จแล้วนะคะ นี่เราก็จะนำไปผัดนะคะ ส่วนเหตุผลที่นำไปผัดก็เพื่อที่จะดับกลิ่นคาวของปลา แล้วก็เพิ่มความหอมของพริกแกงด้วยนะคะ ใครที่ไม่สะดวกก็ไม่จำเป็นต้องผัดก็ได้นะคะ นี่ผัดไปสักประมาณห้านาทีขันก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ ผัดผัดไปใครที่มีหม้อ กระทะใหญ่ๆก็เอากะทิลงไปทีเดียวก็ได้นะคะ นี่ขันก็ทยอยผัด ผัดผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็เอากะทิลงไปเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ผัดอีกสักประมาณสักห้านาทีแล้วก็เป็นอันเสร็จนะคะผัดไปประมาณสักห้านาทีนะคะ ขันก็จะเอานี่เนื้อที่เราผัดไปรวมกันกับน้ำต้มปลาขั้นในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ พอให้มันเดือดสักพักขันก็จะมาปรุงรสนะคะ เพื่อความแม่นยำก่อนปรุงนะคะ เพราะว่าน้ำต้มปลาที่เราต้มอะค่ะ เราได้ใส่ปลาร้ากับน้ำปลาลงไปแล้ว เราก็ชิมก่อนนะคะ ค่อยปรุงว่าอันไหนมันขาด นี่ค่ะก็จะใส่น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลลงไป ใส่รสดีนิดหน่อย ใครมีชูรสก็เพิ่มชูรสได้นะคะนี่เสร็จแล้วง่ายมากเลยค่ะ เห็นไหมไม่ยากเลยน้ำยากะทิ นี่ใครที่ชอบลูกชิ้นปลาก็เอาลูกชิ้นปลาลงไปนะคะ ใครที่ชอบตีนไก่ก็ตีนไก่ลงไป ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครัวคุณขันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ